สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพร พันธ์บุญพล ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสี่ มาจากโรงเรียนพระวิสุทธิวงศ์ค่ะ หนูจะมาทำกิจกรรมเรื่องสืบเสาะอิสระเรื่องสำรวจแหล่งหน้าดินค่ะ ทำไมต้องมีการขุดหน้าดินด้วยคะ
เพื่อจะเอาไว้เก็บกักน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร
แล้วหน้าดิน ใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
นะและดินในบ่อที่เอาขึ้นมาก็เอามาถมที่เพื่อปลูกบ้าน แล้วก็ทำ เล้าเป็ดเล้าไก่อะไรได้หมด นะแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าว
ส่วนดินที่เป็นหน้าดินเราก็จะนำไปใช้ปลูกผักต่อ ตรงนี้คือส่วนที่ นำดินมาถมให้ที่ดินตรงนี้สูงขึ้น พ่อแล้ววิธีการขุดหน้าดินทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ในการสำรวจการขุดหน้าดินในท้องถิ่นพบว่าการขุดหน้าดินจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือดินที่เป็นหน้าดินจะมีสารอาหารมากจึงจะมีราคาที่แพงกว่าเนื้อดินด้านในที่ลึกลงไปสีของดินก็จะแตกต่างกันประโยชน์ในการใช้หน้าดิน เหมาะสำหรับการปลูกพืชส่วนเนื้อดอนเหมาะ
ในการ
ในการถมที่สร้างบ้านถมพื้นที่ที่เป็นพื้นต่างระดับ และการขุดที่ดินยังพบแหล่งน้ำในดินสามารถ เลี้ยงใช้เลี้ยงปลาได้ด้วย พี่ๆที่มาติดตามชมผลงานสืบเสาะอิสระครั้งนี้
ไม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ